สัประยุทธ์ทะลุฟ้าตอนที่ 231 ถึงตอนที่ 232 เอาละครับก็โอ้โหอย่างที่บอกนะครับคลิปที่แล้ว บักเยี่ยนน้อยของเรานะครับก็แบบไปที่ไหนมีเรื่องทุกที่นะครับเพิ่งหนีจากคนคนหนึ่งไปได้นะครับก็ไปเจออีกหนึ่งคนนะครับที่เหมือนกำลังจะมีเรื่องกันนะครับเรียกได้ว่าหนีเสือป่าจระเข้ดังที่เขาว่ากันไว้เรียบร้อยเลยนะครับ แต่เรื่องราวในวันนี้นะครับก็จะมีการต่อสู้ไหมหรือว่าจะเป็นแค่การพูดคุยกันเฉยๆเราก็มาร่วมลุ้นพร้อมๆกันดีกว่านะครับส่งกำลังใจไปให้เสี่ยวเยี่ยนของเรานะครับถ้ายังไงก็เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับกับสัประยุทธ์ทะลุฟ้าตอนที่ 231 ครับโอเคครับณตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับเนื่องจากว่าทางช่องเราเคยใช้ภาษาไทยของเพจบาทเดียวนะครับและตอนนี้ยังคงใช้คำแปลของเพจบาทเดียวอยู่นะครับซึ่งใครที่ค้างนะครับอยากอ่านตอนล่าสุดทันจีนนะครับส่วนภาพนี้ก็คือช่องทางการ donate ให้เพจบาทเดียวนะครับสามารถไปติดต่อเพจบาทเดียวที่ใต้ description นี้ได้เลยนะครับใคร donate เกิน100 บาทขึ้นไปนะครับติดต่อส่งสลิปได้ที่เพจบาทเดียวนะครับเพื่อเข้ากลุ่มกาแฟและอ่านตอนล่าสุดทันจีนก่อนใครได้เลยนะครับ
มันผู้ใดที่กล้าลบหลู่ธรรมชาติ มันผู้นั้นจงรับรู้ถึงความโกรธเกรี้ยวของราชันแห่งผืนป่าหมาป่าสีเทาเถอะ
ตาลุงผู้มั่นหน้าผู้นั้นใครน่ะอะไรป่าป่าอะไรราชานะอะไรหมาป่านะ
ข้าคือราชันผู้เป็นดั่งดวงตาแห่งหุบเขาสวรรค์ ราชันหมาป่าสีเทา มันผู้ใดที่กล้ามาทำร้ายดินแดนของข้า มันผู้นั้นจะต้องรับโทษ
อะไรนะหมาป่าสัตว์อสูรที่แปลงกายมาเป็นมนุษย์งั้นหรือนี่ แหมโชคดีชะมัดที่ข้าเก็บกระดูกมาให้เจ้าเสี่ยวหงเอาไว้เล่นด้วยไม่คิดว่าจะได้ใช้ตอนนี้
บัดซบยิ่งนักข้าติดหลุมพรางไอ้หนูเจ้าดูหมิ่นข้าอย่างนั้นหรือ
เฮ้ระดับ2บรรพบุรุษโหโหเจ้าหมาป่าตัวนี้พลังรุนแรงจริงๆ
มันแน่นอนอยู่แล้ว มันเป็นถึงหมาป่าที่แปลงร่างเป็นมนุษย์ได้เลยนะ ระดับพลังก็ต้องสูงกว่าใช้ยาโอสถหรือใช้เทคนิควิชาเสียอีก เจ้าหนูเจ้าคิดจะหนีไปไหนได้
3,000กายอัศนีเทียม
อะไรนะข้าโจมตีผ่านทะลุ
สำเร็จแล้วอย่างนั้นหรือเนี่ยฮ่าฮ่าในที่สุดข้าก็สามารถสำเร็จวิชา 3,000 กายเทียมอัศนีไม่ใช่หลอกลวงศัตรูได้แล้ว
ไอ้เจ้าหนูบัดซบนี่แกกล้าใช้เทคนิคแบบนี้หลอกลวงข้าอย่างนั้นหรือลงมาสู้กันอย่างมีเกียรติซะ
เอาล่ะกลับมานี่พี่หมาป่าข้าจะต้องขออภัยจริงๆข้าแค่อยากฝึกวิชาข้าไม่อยากกวนท่านหรอกนะแต่ถึงอย่างไรข้าจะต้องขอบคุณท่านด้วยจริงๆ
นะนั่นมันปีกของวิหกเทพอสูรอัคคี
เจ้ารู้จักนามของปีกนี้ด้วยงั้นหรือเนี่ย
นี่เจ้าไม่รู้จักวิหกเทพอสูรอัคคีอย่างนั้นหรือ
วิหกเทพอสูรอัคคีข้าก็แค่เอาเศษซากศพนั้นมาเป็นปีกก็เท่านั้นเองนะ บอกข้อมูลของวิหกเทพอสูรอัคคีมาให้ข้าทีแล้วข้าจะให้ผลไม้นี่กับเจ้า ผลไม้นี่คือลูกพามที่มีค่าต่อสัตว์อสูรใช่ไหมล่ะ
ไร้สาระสิ้นดีเจ้าคิดหรือว่าเพียงแค่ให้ผลไม้ล้ำค่าแบบนี้แก่ข้าแล้วข้าจะยอมบอกง่ายๆวิหกเทพอสูรอัคคีเป็นสัตว์อสูรจำพวกพิเศษเป็นที่รู้กันในหมู่สัตว์เวทที่แข็งแกร่งและเป็นที่เลื่องลือในทวีปกลางว่าเป็นสัตว์จำพวกทำโอสถ พวกมันนั้นอยู่ในจุดสูงสุดของสัตว์เวทจะกล่าวได้ว่าสติปัญญาของมันเทียบเคียงเท่ากับมนุษย์ชั้นสูงเลยล่ะ และเมื่อพวกมันอยู่ในระดับผู้อาวุโสขั้นสูงเมื่อใด กระดูกเผ่าของพวกมันก็จะทำการกลืนกิน เพื่อดูดซับความสามารถและพัฒนาร่างไปอีกขั้น ส่วนใหญ่วิหกเทพอสูรอัคคีมักจะอยู่ที่ระดับ 7 และระดับ 8 ของสัตว์เวท ยิ่งระดับสูงก็ยิ่งมีมูลค่าในด้านการทำโอสถและการวิญญาณพวกมัน
แล้วในสถานที่แห่งนี้มีพวกสัตว์อสูรที่คล้ายกับวิหกเทพอสูรอัคคีอีกหรือเปล่านะ
เรื่องนี้มันก็ จริงๆ มันก็มีสองประเภท มันเป็นอสูรประเภทตำนานเลยล่ะ หนึ่งในพวกนั้นก็มีงูนพเก้าผู้พิทักษ์ใต้พิภพ ส่วนอีกประเภทก็เป็นมังกรเสียงโบราณ ทั้งสองเผ่านี้ไม่มีรายละเอียดส่วนลึกอะไรมากนะ แต่มีข่าวลือเกี่ยวกับพวกมันที่ค่อนข้างจะน่ากลัวอยู่ แต่ข้าได้ยินมาว่ามังกรเสียงนั้นมีรสชาติที่ค่อนข้างอร่อย
แสดงว่าจื่อเยี่ยนเองก็เป็นหนึ่งในประเภทมังกรเสียงโบราณและเป็นหนึ่งในสัตว์เวทหายากสินะ
จริงๆก็มีอีกอย่างหนึ่งที่ข้าได้ยินมาว่ามังกรเสียงเป็นมังกรที่มีความลึกลับมากที่สุดในโลก ข้าได้ยินว่าพวกมันสามารถเดินทางด้วยเสียงได้ ด้วยการเปิดขุมมิติที่เหมือนกับเปิดประตูได้เลยล่ะ
ข้ามมิติด้วยพลังเสียงอย่างนี้เหรอ ไม่เคยเห็นจีเยี่ยนทำได้เลยนะ
ข้าบอกเจ้าแล้วไหนล่ะผลไม้ของข้า
เอานี่เอาไปสิ
อู้
ชายคนนี้ข้าไม่รู้ทำไมพอข้าเห็นเขาแล้วข้าก็เกลียดเขาไม่ลงจริงๆ เสี่ยวหงป่านนี้เจ้าจะเป็นยังไงบ้างนะข้าเริ่มช้ามากพอแล้วถึงเวลาที่ข้าจะต้องไปแล้วไว้เราค่อยพบกันใหม่นะ
ประเดี๋ยวก่อนอย่าหาว่าข้าไม่เตือนนะ เจ้าอย่าแสดงปีกนั้นต่อหน้าคนอื่นบ่อยนักล่ะ ถ้าหากเจ้าได้ไปเยือนสถานที่ของเผ่าพวกมัน เจ้าจะถูกพวกมันสำเร็จโทษ พวกมันไม่ค่อยชอบที่ให้ส่วนหนึ่งของเผ่าพวกมันถูกนำไปเท่าไหร่นัก เป็นไปไม่ได้หรอกนะที่คนด้านนอกจะครอบครองส่วนหนึ่งของเผ่าพวกมันได้ และยิ่งพวกมันรู้ว่าเจ้ามีส่วนหนึ่งของมันเช่นปีกแล้วล่ะก็ เจ้าก็ไม่มีทางที่จะให้หลบซ่อนอีกต่อไปแล้วล่ะ
ขอบใจมากที่เตือนข้าจะระวังตัวก็แล้วกัน
มนุษย์ผู้น่าประหลาดที่ครอบครองส่วนหนึ่งของวิหกเทพอสูรอัคคีได้ช่างน่าสนใจจริงๆ เฮ้ยผลไม้ของข้าอย่ามาแอบขโมยกินแบบนี้เซ่คายมันออกมาเดี๋ยวนี้ เปิดปากของเจ้าเดี๋ยวนี้อย่าหาว่าข้าไม่เตือนนะผลไม้มันหายากจะตายกว่าจะได้มาครอบครองนะเฟ้ย
ผ่านไปหลายวัน ภูเขาดวงตาสวรรค์อย่างนั้นหรือกุญแจที่จะไขไปสู่ระดับบรรพบุรุษก็คือหุบเขาสวรรค์แห่งนี้ ดูเหมือนว่าผู้คนจะเริ่มทยอยกันมาแล้วนะ มี3กลุ่มที่น่าสนใจไม่น้อยกับอีก10คนที่อยู่ตรงนั้นด้วย ข้าจะต้องรีบทะลวงขั้นไปอยู่ระดับบรรพบุรุษให้ได้ เพื่อที่จะได้เจอหน้ากับซุนเอ๋ออีกครั้ง
กระเรียงวิญญาณเจ็ดสีที่อยู่บนนั้นนั่นมันหรือว่าจะเป็นแม่นางเฟิงจากตำหนักวายุอัศนีทางทิศตะวันตกกัน แม่นางเฟิงงั้นเหรอ พูดได้เลยว่านางมีพรสวรรค์ด้านการฝึกฝนของนางนั้น ก็ไม่ธรรมดาเลยจริงๆ นางเป็นผู้ที่ถูกเลือกของศิษย์สายในเพียงหนึ่งเดียว ของตำหนักวายุอัศนีทางทิศตะวันตก ไม่เพียงเท่านั้นยังมีเสียงล่ำลือกันว่านางจะขึ้นเป็นประมุขทางทิศตะวันตกอีกด้วย นั่นมันแม่นางเฟิงจากตำหนักวายุอัศนีนางช่างดูองอาจและสวยงามราวกับวิหกเพลิงสีชาติเสียจริงๆ อะไรกันเจ้านั่นซ่อนตัวอยู่นี่เองหรอกหรือ ไม่เห็นจะสมดังชื่อเสียงเลยนะเสี่ยวเยี่ยน เฮ้นี่เจ้ารู้ถึงการมีอยู่ของข้าได้ยังไงกันน่ะ เฮ้เสี่ยวเยี่ยนเสี่ยวเยี่ยนผู้ทำลายชื่อเสียงของตำหนักวายุอัศนีไปนี่หมอนั่นผู้ที่ข้าเชิญอยู่และทำลายเฟยเทียน ผู้โสหมู่และผู้โสหัวแม่นางมันผู้นี้เป็นเสี่ยวเยี่ยนไม่ผิดแน่
ในรูปนี้บอกเลยว่าไม่ผิดแน่นอนขอรับ
ยังไงล่ะหลักฐานมันแน่ชัดอยู่แล้ว คนในภาพนั้นเป็นนักฆ่าเชียวนะไงดูถูกกันเงี้ยถึงขนาดเอาภาพแบบนี้มาเหยียดใส่แย่จริงๆดูหมิ่นนักฆ่าอย่างนั้นเลยคำพูดของเจ้าเหมาะแก่การชดใช้ให้แก่ตำหนักวายุอัศนี ทำไมพวกตำหนักวายุอัศนีชอบโจมตีทีเผลอกันนะข้าจะตอบสนองต่อการแก้แค้นของเจ้าก็ได้ วาจายโสยิ่งนัก เอานี่คืนไปซะ คิดหรือว่าจะทำอะไรข้าได้
พลังระดับจักรพรรดิกำลังปะทะกันพลังของแม่นางเฟิงช่างสมกับฐานะจริงๆ
ผู้หญิงคนนี้พลังธาตุในร่างของนางมีถึงสองธาตุเลยอย่างนั้นหรือเนี่ย แม่นางบุคคลนี้สามารถจัดการกับเฟยเทียนที่เป็นถึงบุคคลหนึ่งในเก้ากองกำลังสำคัญของตำหนักเราท่านต้องระวังด้วยนะขอรับ ท่านจะต้องจัดการมันให้ได้ ได้โปรดทุ่มพลังสุดฝีมือจัดการมันด้วย ฮะข้านึกว่าจะเก่งกาจแค่ไหนเชียว ได้ยินมาว่ามันมีร่างกายที่แข็งแกร่งดุจหินผา แต่จากการที่ประเมินแล้วมันนั้นช่างอ่อนแอเสียจริง ๆ แต่ระดับพลังของมันยังคงน่าลึกลับแม้ว่าพลังปราณของท่านจะแข็งแกร่ง แต่ประสบการณ์ของมันที่ผ่านจากการสู้รบท่านจะประมาทมันไม่ได้นะ เพียงแค่ได้ทดสอบฝีมือเล็กน้อยก็จะประเมินว่ามันอ่อนแอไม่ได้เด็ดขาด ดูเหมือนว่าข้าไม่จำเป็นต้องกังวลเกี่ยวกับเฟยเทียนแล้วสินะ ต่อให้นางระดับพลังจะสูงกว่าข้าหน่อยก็เถอะ อย่างไรก็ตามข้าก็ยังสงสัยอยู่ดีว่าทำไมกระแสพลังถึงได้เป็นแบบนั้นได้ ดูนั่นสิกระแสคลื่นพลังออกมาจากภูเขา ปรากฏออกมาแล้วงั้นเหรอ ข้าจะยุติการต่อสู้กับเจ้าก่อน หลังจากที่เข้าไปในภูเขา แล้วเจ้าสามารถเอาชีวิตรอดมาได้ ถึงตอนนั้นข้าจะมาตัดสินถึงตาบาปที่เจ้าควรได้รับจากตำหนักวายุอัศนี เช่นนั้นข้าจะต้องขอบคุณเจ้ามาก
ถ้าหากเจ้าไม่สามารถได้รับโชควาสนาในภูเขาสวรรค์นั่นก็หมายความว่าเจ้าได้ชดใช้กรรมให้แก่ผู้คนที่เจ้าเคยทำกับเขาไว้แล้ว
ข้าล่ะไม่ชอบใจจริงๆที่เจ้าชอบมองข้าต่ำต้อยเช่นนี้จะหนีไปไหนฮะยายหนูนี่ไม่เลวไม่เลวข้านึกว่าจะจบลงด้วยการต่อสู้จนถึงตายแล้วเสียอีกแต่เหตุการณ์จบแบบนี้ก็นับว่าเปลี่ยนไปอีกรูปแบบหนึ่งไม่น้อยเลยหรือว่านางจะกลัวผลลัพธ์ที่จะแพ้กันนะฮะแม่นางเฟิงไม่ได้เป็นคนเช่นนั้นหรอกนางแข็งแกร่งมากการที่นางลดตัวมาต่อสู้นางไม่จำเป็นต้องให้ความสำคัญมากเท่าไหร่ก็ได้ในเมื่อภูเขากำลังปล่อยคลื่นพลังออกมา นางก็ต้องให้ความสนใจกับวาสนาสิ เช่นนั้นแล้วพวกเราจะรออะไรอยู่อีกรีบไปตามหาวาสนากันเร็วเข้าโอ้เร็วเข้าอย่าได้ชักช้าภูเขาสวรรค์อย่างนั้นหรอข้าเองก็ต้องไปเผชิญหน้ากับโชควาสนาบ้างแล้วสินะแย่จริงๆพื้นที่แถวนี้มีแต่พายุหิมะปกคลุมบดบังการมองเห็นไปหมดแล้วข้าเองก็จะให้ผู้เฒ่ามาช่วยเหลือก็ไม่ได้ด้วยสิและทีนี้แผนที่บ่งบอกถึงสมบัติที่ว่าจะหาพบได้หรือไม่น่ะนั่น การเคลื่อนไหวของกระบี่นี่มัน ข้าคือถังหยินจากตำหนักหมื่นกระบี่ถังหยินกับแม่นางเฟิงจากตำหนักวายุอสนีใครจะเร็วกว่ากันนะ ข้าเคยได้ยินชื่อท่านมาก่อนแฮะข้าเป็นแค่คนผ่านทางมาเท่านั้นอย่าได้สนใจมากนักหรอกฮ่าฮ่าท่านไม่ใช่บุคคลที่ตำหนักวายุอัศนีกำลังตามตัวอยู่หรอกหรือเอาเถอะดีใจที่ได้พบท่านในหุบเขาสวรรค์หวังว่าท่านจะได้รับโชควาสนาที่ดีนะ ลาก่อนเอ๊ะเดี๋ยวก่อนสิคือเจ้ามาจากทางไหนก็ช่วยพาข้าออกไปจากที่นี่ด้วยได้ไหมเฮ้อดูเหมือนว่าข้าจะพึ่งพาใครไม่ได้นอกจากตัวเองเสียแล้วสิ ถ้าหากตามคลื่นพลังที่ถูกปลดปล่อยออกมาจากกระแสภูเขากระแสภูเขาที่หลายๆคนต่างพูดถึงว่ามันนั้นแข็งแกร่งและทรงพลังอย่างมากในภูเขาสวรรค์ ข้าเองก็ต้องใช้กระแสพลังของข้าในการช่วยกดดันซะแล้วสิ ข้าเริ่มสัมผัสได้มาจากทางทิศเหนือเดี๋ยวก่อนคลื่นพลังนี่มันนาหลานเอียนหยันนี่นาณตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สติกเกอร์ลายช่องนะครับมี2เวอร์ชันก็คือเวอร์ชันมีตัวหนังสือกับไม่มีตัวหนังสือสำหรับใครที่สนใจนะครับสามารถเลือกซื้อได้ที่ใต้ description นี้นะครับผมแปะลิงก์ไว้ให้ละเอาละครับโอ้โหเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนะครับโอ้โหเจออดีตเมียเก่าคนที่หนึ่งนะครับอะไรมันจะช่างบังเอิญขนาดนี้นะครับหรือว่าจะขึ้นมาเป็นตัวเต็งนางเอกของเราแทนนะครับแต่เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนะครับทุกคนก็คงจะตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าค้างมากพี่ใช่เปล่าใช่เหรอเนอะพอพี่เดาไว้เลยว่าเดี๋ยวพี่ต้องมาอ่านคอมเมนต์ตอนเช้าประมาณนี้แน่นอนโอเคครับถ้ายังไงก็ไว้มาเจอกันอีกทีในวันหน้านะครับส่วนสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนครับสวัสดีครับ